อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา ภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะ ยิโกปัจจัตตังเวทิตัพ โหวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาภุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนังอุป สันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปพันตะ โหตันจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชัง ทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุโตภวันตุเมสิทธิ ลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาอุปัสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปะทิลาหูปะสมนังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวา สัพเพโลคาวุปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสธัมมสารถิ สัทธานังเทวมนุสสานังพุทโธภควา ติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพ โพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโย ทักขิเนโยอัญชลีกะละนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัส สาติ จินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโก ปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพะหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุภัทวาสัพเพทุขาวุปัสเมนตุเต สกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปะลิลาหูปัสมนังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยา สัพเพโลคาวุปัสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสา นังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโย ทักขิเนโยอัญชลีกะละนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอละหังปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโภเสธิกินจิ เทโวเยสโกปัจจังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจัทธนังสัพเพชนาพโหชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเต สกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปริลาหุปะสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพ พยาวุปัสเมนตุเต สกัตตวาสังขรัตนังโอสถังอุตมังวะลังอาหุเนยังปาหุเนยัง สังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเต ชนาสตากตาพุท ธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังลาสังเยวิปิงสุนราสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิ สลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเลสัพพะคุณากลูหะทะเย เมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปฏิภาคสมิงโมคคลาโน จะวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาทลาหุลากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะ โสตเกเกสโต ปิธิภาคสมิงสุริโยปะปะ พังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิ ตาสิคุณากะโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลี นันทสีวลีเทลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติ มหาเทลาชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมัง เคสุทันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตตกัง ทัชชักขังปัจจโตอาสิวามัง มาอังคุลิมาละกังขันธโมทะปะรัตตัญจะอา ตานาภิยสุตตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปากาลสันทิตา ชินานา นาวลังสังยุตตาสัตตปกาละ ลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรัชชตุปัตถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวะสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัพ พุนทปัจฉเลชินะปัจฉละมัชฌัมหิวิรัน วิหารันตังมหิตเลสทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหา ปุริสภาอิเจ วมันโตสุลัก สุคุตโตสุลักโขชินานุภาเวนะชุจิตุปัตถวา ธัมมานุภาเวนะชิตา นิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจะลามิชินะปัจฉเลตี พาหุงสหัสมะพินิมมิตสาวุทันตังกิเลเมขลังอุทิทโคราชเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลา นิมาลาติเลกมภิยุตจิตสัพพลติงโคลัมปนากวกมัคคธมัตถยักขังขันตีสุทันนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะ ตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงขจวลังอติมัตตภูตังทาวคิจัก กมัสนีวสุธาลุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตตขกมติหัตตสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิปิสังขมัตโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวากัตถมุทธลังอิวะคัพพนียาจินยาจทุตตวจนังชยกายมันเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมัง คลานิสัจจังวิหายมติสัจวาทเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมัง คลานินัน โทปนันตภุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุเตนะเทระภุชเคนะธมาปยันโตอิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมัง คลานิทุกคาหทิฏฐิภุชเคนะสุหัต สุทัตตหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิเอตาปิ พุทธย พุทธยชะ พุทธยชะ เอตาปิพุทธชะยมังคละอัตตคาถาโยวาจโนทินาคิเนสรเตมะตันที หิตวาวเนกวิวิธา นิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยะนะโลสุปัญโย มหากาลุนิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมี สัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะ เจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามู เลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุ ชยมังคะเลอปันราชิตปันลังเกสีเสปทวิปุคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทาติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุต ทิตังสุขโนสมุหุตโตจะสุยิตังพัมมจารีสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทัก ขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตัตเท ปาทักขิเน ภวัตุสัพพมังคลักลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลักลักขันตุสัพพเทวตาทัพ สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลักลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวตุปูชิตา โสถิงกโลนเตทะวิหารมันทะเล เทลาจมัชฌานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอะทโวปปาติกา เนยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัปปา ปุเนยามะธัมเม อริยปเวทิเต ปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน ธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตตลชังนิจจังลักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยัปปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพ ปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธยาสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุขัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันตามิสัพ พะโส โหตุสัพพังสุมังคลักลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้านายชัยวัฒน์ ฉลาดเอื้อและครอบครัว ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้านายชัยวัฒน์ ฉลาดเอื้อและครอบครัว เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และพระคาถาเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้านายชัยวัฒน์ ฉลาดเอื้อและครอบครัว และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ